เสียงอ่านสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนตอนที่แปดสิบสี่ ฝ่ายแฮโฮเอียนกำจัดม้าเฉียวหนีไปแล้วก็ยกทหารไปปราบปรามหัวเมืองลกเสให้ลาบคาบเป็นปกติทุกตำบล ตั้งให้เกียงขิมอยู่รักษาเมืองดังเก่าจึงพาเอาเอียวหูซึ่งถูกทวนป่วยนั้นขึ้นเกวียนกลับมาเมืองฮูโตแจ้งความแก่โจโฉทุกประการโจโฉมีความยินดีนักจึงตั้งให้เอียวหูเป็นที่ขุนนางผู้ใหญ่ และขณะเมื่อม้าเฉียวแตกหนีมานั้นจึงปรึกษากันกับบังเต็กม้าใต้ว่าบัดนี้เราก็หาที่อยู่ไม่ได้แล้วจะไปอาศัยหัวเมืองฝ่ายตะวันตกตะวันออกนี้เล่าก็เป็นแว่นแคว้นของโจโฉทั้งสิ้น เราจะพากันไปอาศัยเตียวล่อณเมืองฮันตงเถิดปรึกษากันแล้วม้าเฉียวกับบังเต็กม้าใต้ก็พาทหารห้าคนเข้าไปอยู่ในเมืองฮันตงด้วยเตียวล่อเตียวล่อก็มีความยินดีนักจึงว่าแก่ที่ปรึกษาทั้งปวงว่าบัดนี้ม้าเฉียวมาอยู่ด้วยเราแล้วซึ่งจะคิดทำการไปภายหน้าเห็นจะสะดวกฝ่ายทิศตะวันออกก็จะได้ต่อสู้กับโจโฉข้างตะวันตกนั้นก็คิดจะเอาเมืองเสฉวนครั้งนี้ข้าศึกทั้งปวงก็จะยำเกรงเพราะม้าเฉียวมาเป็นกำลังของเราควรที่จะยกลูกสาวเราให้อยู่ด้วยกันตามประเพณีเอียวเป็กจึงห้ามว่าซึ่งท่านจะยกลูกสาวให้แก่ม้าเฉียวนั้นข้าพเจ้ามิเต็มใจโดยม้าเฉียวจะรักษาภรรยาของตัวเองยังไม่ได้หรือท่านจะเอาบุตรไปยกให้สืบไปเบื้องหน้าเห็นจะรักษาบุตรท่านไม่ได้จะละให้เป็นอันตรายเหมือนครั้งนี้ขอให้ท่านดำริดูก่อนเตียวล่อเห็นชอบด้วยก็มิได้ยกลูกสาวให้ม้าเฉียวม้าเฉียวรู้ว่าเอียวเป็กทัดทานดังนั้นก็น้อยใจคิดแค้นเอียวเป็กไม่รู้วายหมายจะทำร้ายให้ได้เอียวเป็กรู้ตัวก็ปรึกษากับเอียวสงผู้พี่ว่าจะช่วยกันกำจัดม้าเฉียวเสียฝ่ายอุยกวนซึ่งถือหนังสือมาแต่เมืองเสฉวนนั้นจึงเข้าไปคำนับเตียวล่อแล้วจึงเอาหนังสือเล่าเจี้ยงส่งให้เตียวล่อเตียวล่อแจ้งในหนังสือเป็นใจความว่าบัดนี้เล่าปี่ยกมาทำร้ายแก่เมืองเสฉวนคิดการกำเริบใหญ่หลวงนักและเมืองเสฉวนกับเมืองฮันตงนี้ก็เป็นเหมือนปากกับฟันใกล้กันนักแม้เล่าปี่ได้เมืองเสฉวนแล้วก็เห็นว่าจะมาทำร้ายแก่เมืองฮันตงอาณาประชาราษฎรทั้งปวงก็จะได้ความเดือดร้อนขอท่านยกทหารมาช่วยกันกำจัดเล่าปี่เสียถ้าสำเร็จราชการแล้วจะยกหัวเมืองเสฉวนให้แก่ท่านยี่สิบหัวเมืองเตียวล่อมีความยินดีจะใคร่ได้หัวเมืองเสฉวนก็รับต่ออุยกวนว่าจะยกกองทัพไปช่วยเงียมเผาจึงทัดทานว่า เล่าเจี้ยงกับท่านก็เป็นอริกันอยู่ซึ่งว่ามาทั้งนี้ด้วยการจวนตัวอันหนึ่งจริงกับเท็จนั้นก็กึ่งกันเกลือกว่าการสำเร็จแล้วจะไม่ให้หัวเมืองแก่ท่านจะไม่เสียทีเปล่าหรือขอท่านอย่าเพิ่งเชื่อถ้อยฟังคำเล่าเจี้ยงก่อนขณะนั้นม้าเฉียวจึงว่าแก่เตียวล่อว่าข้าพเจ้าได้มาพึ่งท่านอยู่ก็ยังไม่ได้แทนคุณเลยบัดนี้เล่าปี่ยกกองทัพมาตีได้ตำบลแฮบางกวนซึ่งเป็นด่านเมืองเสฉวน ข้าพเจ้าขออาสาคุมทหารไปทำการรบจับเอาตัวเล่าปี่ฆ่าเสียเล่าเจี้ยงเจ้าเมืองเสฉวนมีความยินดีก็จะยกหัวเมืองขึ้นให้ยี่สิบหัวเมืองเป็นกำนันท่าน เตียวล่อได้ฟังมีความยินดีจึงว่าแก่อุยกวนให้เร่งกลับไปบอกแก่เล่าเจี้ยงเถิดว่าเราจะช่วยธุระไปกว่าจะสิ้นกำลังอุยกวนก็ลาเตียวล่อกลับไปเตียวล่อจึงจัดทหารสองหมื่นให้เอียวเป็กกำกับไปด้วยม้าเฉียวขณะนั้นบางเต็กป่วยอยู่ ม้าเฉียวแต่งคนให้อยู่พิทักษ์รักษาในเมืองฮันตงครั้นได้เลิกม้าเฉียวม้าใต้ผู้น้องก็ยกกองทัพออกมาจากเมืองจะไปด่านแฮบางกวนฝ่ายเล่าปี่เมื่อยังตั้งอยู่ในเมืองลกเสียหัวเจ้งบอกแก่เล่าปี่ว่าข้าพเจ้าได้ให้หนังสือลับไปแก่ทหารผู้เป็นไส้ศึกในเมืองเสฉวนและผู้ถือหนังสือกลับมาบอกข้าพเจ้าว่า แต่ตอนนั้นปรึกษาให้ทหารเล่าเจี้ยงออกไปเผาข้าวปลาอาหารของชาวบ้านนอกกวาดครอบครัวข้ามแม่น้ำโปซุยมาให้พ้นข้าศึก แล้วสั่งทหารซึ่งรักษาด่านให้ตั้งมั่นไว้อย่าให้ยกออกสู้รบ เล่าปี่กับคงเบ้งแจ้งดังนั้นก็ตกใจจึงว่าเมื่อแต่ต่อให้เล่าเจี้ยงทำชนี้เราจะคิดประการใดหัวเจียงจึงว่าแต่ตอนนั้นมีความคิดชำนาญการล่อลวงก็จริงอยู่แต่ข้าพเจ้าเห็นว่าเล่าเจี้ยงจะไม่ทำตามครั้นอยู่มาวันหนึ่งมีคนมาบอกแก่เล่าปี่ว่าเล่าเจี้ยงไม่ได้ทำตามแต่ต่อเล่าปี่แจ้งดังนั้นก็คลายใจคงเบ้งจึงปรึกษาแก่เล่าปี่ว่าจำจะยกไปตีเมืองกิมก๊กถ้าได้แล้วก็จะได้เมืองเสฉวนโดยง่ายเล่าปี่เห็นชอบด้วยจึงแต่งให้อุยเอียนฮองตงคุมทหารเป็นกองหน้าเล่าปี่กับคงเบ้งเป็นกองหลวงยกไปตั้งอยู่แดนเมืองกิมก๊ก ฝ่ายอุยหวนเจ้าเมืองกิมก๊กรู้ก็ให้ลิเหยียมคุมทหาร สามพัน ยกออกไปได้รบกับฮองตงถึงห้าสิบเพลงมีแพ้ชนะกันคงเบ้งเห็นดังนั้นก็ตีม้าล่อหวังจะเรียกฮองตงให้กลับมาฮองตงได้ยินเสียงม้าล่อก็พาทหารกลับเข้ามาจึงถามคงเบ้งว่าข้าพเจ้าได้ทีจะจับตัวลิเหยียมอยู่แล้วเหตุใดท่านจึงตีม้าล่อเรียกดังนี้คงเบ้งจึงว่าอันลิเหยียมนั้นมีกำลังกล้าหาญซึ่งท่านจะลบพุ่งเอาชัยชนะซึ่งหน้านั้นไม่ได้เราจึงตีม้าล่อเรียกกลับมาหวังจะทำกลอุบายเอาชัยชนะให้ได้เวลาค่ำวันนี้เราจะแต่งทหารสองกองไปซุ่มอยู่ริมซอกเขาต่อพรุ่งนี้ท่านออกไปรบจึงทำถอยหนีล่อเข้าไปทางซอกเขาลี่เหยียมตามมาทหารซึ่งซุ่มไว้ก็จะตีกระดาบเข้ามาเห็นจะได้ชัยชนะเป็นมั่นคงฮองตงเห็นชอบด้วยเวลาค่ำวันนั้นคงเบ้งก็ให้อุยเอียนคุมทหารไปสกัดอยู่ปากทางแล้วแต่งทหารสองกองไปซุ่มอยู่ริมซอกเขาครั้นเวลารุ่งเช้าฮองตงก็ขี่ม้าพาทหารออกไปฝ่ายลี่เหยียมเห็นดังนั้นก็ขับม้าออกรบด้วยฮองตงได้สิบเพลงฮองตงทำถอยหนีล่อไปตามซอกเขาลี่เหยียมไม่ทันรู้กลก็ขับม้าไล่ตามเข้าไปถึงปากทางซอกเขา พอฉุกคิดเกรงว่าข้าศึกจะซุ่มทหารไว้ก็ชักม้ากลับออกมาเห็นอุยเอียนคุมทหารสกัดอยู่เป็นอันมากครั้นจะหนีไปแห่งใดก็ไม่ได้ขณะนั้น คงเบ้งขึ้นไปอยู่บนเนินเขาจึงร้องลงมาว่าลี่เหยียมจงเร่งเข้ามานบนอบเราโดยดีลี่เหยียมจงเร่งเข้ามานบนอบเราแต่โดยดีถ้าไม่ฟังก็จะให้ทหารซึ่งซุ่มอยู่ทั้งสองกองเอาเกาทันระดมยิงให้ถึงแก่ความตายลี่เหยียมได้ฟังดังนั้นก็ตกใจจึงคิดว่าตัวกูอยู่ในที่แคบแม้จะขัดขวางบัดนี้ก็จะไม่รอดชีวิตจำจะขออ่อนน้อมดีกว่าคิดแล้วก็ลงจากม้าแล้ววางอาวุธถอดเกราะเสียขึ้นไปคำนับคงเบ้งโดยดี คงเบ้งมีความยินดีจึงพาลี่เหยียมไปหาเล่าปี่ณค่ายเล่าปี่เชิญให้ลี่เหยียมกินโต๊ะแล้วว่าเราจะบำรุงแผ่นดินให้เป็นสุขจึงมาทำการทั้งนี้ลี่เหยียมจึงว่าแก่เล่าปี่ว่าอุยหวนนั้นเป็นพี่น้องกับเล่าเจี้ยงก็จริงแต่ข้าพเจ้าจะว่าสิ่งใดก็เชื่อฟังข้าพเจ้าจะขอลาเข้าไปว่ากล่าวให้อุยหวนอ่อนน้อมต่อท่านให้ได้เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีจึงว่าแม้ท่านตั้งใจสุจริตต่อเราแล้วก็เร่งเข้าไปว่ากล่าวอุยหวนโดยดีเถิดลี่เหยียมคำนับลาเล่าปี่คงเบ้งแล้วพาทหารกลับเข้าไปถึงเมืองกิมก๊กจึงเล่าเนื้อความให้อุยหวนฟังแล้วว่า อันเล่าปี่นั้นมีน้ำใจโอบอ้อมอารีต่ออาณาประชาราษฎรซึ่งเล่าปี่มาทำทั้งนี้หวังจะทำนุบำรุงแผ่นดินให้อยู่เย็นเป็นสุขถ้าท่านจะขัดแข็งอยู่ไม่ออกไปอ่อนน้อมเมืองเราก็จะมีอันตรายเป็นมั่นคงอุยหวนได้ฟังดังนั้นก็เห็นด้วยจึงพาทหารไปคำนับเล่าปี่แล้วว่ากล่าวเชื้อเชิญเล่าปี่คงเบ้งให้เข้าเมืองเล่าปี่คงเบ้งสิ้นสงสัยก็พากันเข้าไปในเมืองกิมก๊กอุยหวนได้แต่งโต๊ะเชิญเล่าปี่แลทหารทั้งปวงให้กินครั้นกินโต๊ะแล้วเล่าปี่จัดแจงทหารจะยกไปเมืองเอ็กจิ๋ว พอม้าใช้มาบอกว่าบัดนี้เตียวล่อให้ม้าเฉียวม้าใต้เอียวเป็กยกกองทัพมาลบเบ้งตัดกับฮักจุ้นซึ่งท่านให้อยู่รักษาด่านแฮบังกวนนั้นได้ลบพุ่งกันเป็นสามารถแม้ท่านไม่ยกไปช่วยให้ทันทีด่านนั้นจะเสียเล่าปี่แจ้งดังนั้นก็ตกใจจึงปรึกษากับคงเบ้งว่าท่านจะคิดอ่านประการใดคงเบ้งจึงว่าข้าพเจ้าเห็นแต่เตียวหุยจูล่งสองนายนี้จะต้านทานกำลังม้าเฉียวม้าใต้เอียวเป็กได้เล่าปี่จึงว่าจูล่งนั้นไปเกลี้ยกล่อมคนณชายทะเลแดนเมืองเต็งกังก็ยังไม่กลับมาอยู่แต่เตียวหุยจงเร่งจัดทหารให้เตียวหุยยกไปช่วยให้ทันทีคงเบ้งจึงว่า ท่านอย่าเพิ่งว่าวุ่นวายไปก่อนไว้ข้าพเจ้าจะคิดว่ากล่าวแก่เตียวหุยเองขณะนั้นเตียวหุยรู้ข่าวว่าม้าเฉียวยกมาตีด่านแฮบังกวนจึงรีบเข้ามาร้องว่าแก่คงเบ้งว่าบัดนี้ม้าเฉียวยกมาลบเบ้งตัดฮักจุนข้าพเจ้าจะขออาสาไปต่อรบด้วยม้าเฉียวคงเบ้งทำเป็นไม่ได้ยินจึงแกล้งว่าแก่เล่าปี่หวังจะยั่วใจเตียวหุยว่าอันม้าเฉียวนั้นมีกำลังแลฝีมืออยู่จำจะให้ม้าใช้รีบไปเมืองเกงจิ๋วหาตัวกวนอูมาจึงจะต่อสู้กับม้าเฉียวได้ เตียวหุยได้ฟังดังนั้นก็โกรธจึงว่า อันตัวข้าพเจ้านี้ก็มีปัญญาและฝีมืออยู่บ้างครั้งโจโฉคุมทหารถึงร้อยหมื่นตามมาณสะพานเตียงปันเกียวข้าพเจ้าก็ได้ลบต้านทานแล้วคิดอ่านทำกลอุบายจนทหารโจโฉถอยกลับไปอันม้าเฉียวนั้นจะมีปัญญาและฝีมือสักเพียงไรท่านจึงจำเพาะจะให้กวนอูไปคงเบ้งจึงแกล้งตอบไปว่า ครั้งโจโฉคุมทหารร้อยหมื่นตามมาท่านได้ต้านทานก็จริงอยู่แต่เหลือกำลังนักซึ่งท่านคิดกลอุบายให้ทหารโจโฉถอยไปนั้นหากข้าศึกไม่ทันคิดแม้โจโฉรู้ที่ไหนท่านจะรอดชีวิตท่านอย่าดูหมิ่นประมาทเลยอันม้าเฉียวนั้นฝีมือกล้าหาญนักครั้งรบกับโจโฉตำบลแม่น้ำอุยโหนั้นโจโฉเสียทีเป็นหลายครั้งจนโจโฉถอดเกราะตัดโหนดเสียเข้าปลอมเหล่าทหารจึงหนีม้าเฉียวได้เตียวหุยจึงว่าถ้าท่านแคลงอยู่ข้าพเจ้าจะให้ทันบนไว้แม้ข้าพเจ้ายกไปไม่ได้ชัยชนะม้าเฉียวก็ให้ตัดศีรษะข้าพเจ้าเสียเถิดคงเบ้งจึงว่าถ้ายอมรับดังนี้เราจะพอไว้ใจได้เตียวหุยก็เขียนทันบนให้คงเบ้งอุยเอียนจึงว่าข้าพเจ้าจะขอไปด้วยคงเบ้งก็ให้อุยเอียนคุมทหารห้าร้อยเป็นกองหน้าให้เตียวหุยเป็นกองกลางเล่าปี่เป็นกองหลังแล้วว่าแก่เล่าปี่ว่าข้าพเจ้าจะขออยู่รักษาเมืองกิมก๊กก่อนแม้จูล่งมาถึงแล้วจึงจะพากันยกตามไปเล่าปี่เตียวหุยอุยเอียนก็ยกกองทัพไปถึงด่านแฮบังกวนก็ให้ตั้งมั่นอยู่หน้าด่านม้าเฉียวจึงให้เอียวเป็กขับม้าออกรบด้วยอุยเอียนได้สิบเพลงเอียวเป็กเห็นจะต้านทานไม่ได้ก็ขับม้าหนีอุยเอียนมีใจกำเริบจะใคร่ได้ความชอบก็ขับม้าไล่ไปพบม้าใต้สกัดอยู่อุยเอียนสำคัญว่าม้าเฉียวก็ขับม้าลำง้าวเข้ารบด้วยม้าใต้ได้สิบเพลงม้าใต้ทำชักม้าควบหนีอุยเอียนเห็นได้ทีก็ขับม้าไล่ตามมาม้าใต้ผันหน้ามาขึ้นเก่าทันยิงถูกไหล่ซ้ายอุยเอียนอุยเอียนก็ชักม้าควบหนีกลับม้าใต้ก็ขับม้าไล่ตามไปถึงหน้าด่านเตียวหุยเห็นก็ขับม้าออกมาจากด่านเข้าสกัดหน้าร้องตวาดม้าใต้ไว้อุยเอียนก็หนีเข้าด่านได้เตียวหุยจึงถามว่าตัวนี้ชื่อใดจึงบังอาจไล่อุยเอียนมาถึงหน้าด่านเล่งบอกมาให้แจ้งจึงจะค่อยลบกันให้เห็นฝีมือม้าใต้จึงบอกว่าเราชื่อม้าใต้น้องม้าเฉียวอยู่เมืองเสเหลียงเตียวหุยจึงว่าอันตัวนี้ไม่คู่ควรได้ฝีมือเราครั้นจะสู้รบกันบัดนี้ตัวก็จะตายเสียเปล่าเราไว้ชีวิตแล้วจงเร่งกลับไปบอกม้าเฉียวมาลบด้วยเราจึงจะควร ม้าใต้ได้ฟังดังนั้นก็โกรธจึงขับม้าเข้ารบด้วยเตียวหุยได้สิบเพลงม้าใต้ทานกำลังเตียวหุยไม่ได้ก็ขับม้าหนีเตียวหุยเห็นได้ทีก็ขับม้าไล่ตามไปเล่าปี่เห็นดังนั้นก็ตีม้าล่อขึ้นเตียวหุยได้ยินก็ชักม้ากลับมาเล่าปี่จึงว่าพี่รู้น้ำใจเจ้าอยู่ว่าวู่วามนักเกลือกไล่ข้าศึกไปจะมีอันตรายพี่จึงตีม้าล่อให้กลับมาอันหนึ่งเจ้าก็มีชัยแก่ม้าใต้แล้วควรจะเอาเลิกไว้ก่อนจงหยุดพักให้มีความสบายพรุ่งนี้จึงค่อยลบพุ่งต่อไป ครั้นเวลาเช้าเล่าปี่ได้ยินเสียงทหารโห่ร้องอื้ออึงมาถึงหน้าด่านเป็นอันมากเล่าปี่จึงขึ้นดูบนหอรบทหารชี้ให้ดูตัวม้าเฉียวเล่าปี่เห็นรูปร่างม้าเฉียวขึงขังสมเป็นทหารหน้านั้นดังสีหยกใส่เกราะเงินขี่ม้าถือทวนอยู่กลางทหารแล้วชมว่าบรรดาคนทั้งปวงเลื่องลืออยู่ว่าม้าเฉียวรูปงามกล้าหาญก็สมเหมือนคำเขาว่าเตียวหุยเห็นม้าเฉียวยกมาก็ว่าแก่เล่าปี่ว่าข้าพเจ้าจะขออาสาออกไปรบด้วยม้าเฉียวเล่าปี่จึงห้ามว่าให้ลังรออยู่แต่ในด่านก่อนจงคอยดูอยู่ถ้าเห็นทหารอดอาหารพ้นเวลาจึงค่อยยกออกไปโจมตีฝ่ายม้าเฉียวไม่ได้เห็นเล่าปี่ยกออกมาลบก็ให้ทหารออกไปร้องท้าทายเป็นข้อหยาบช้าเตียวหุยได้ฟังดังนั้นก็โกรธประหนึ่งจะทะยานออกกินเนื้อม้าเฉียวเสียแต่หากเกรงเล่าปี่อยู่จึงอุตส่าห์สะกดใจไว้ม้าเฉียวไม่ได้เห็นผู้ใดโต้ตอบออกมาก็ให้ทหารผลัดกันเข้าไปร้องเยาะเย้ยด่าทอต่างๆจนเวลาบ่ายเล่าปี่เห็นม้าเฉียวและทหารอดอาหารอิดโรยกำลังลงแล้วก็จัดทหารห้าร้อยให้เตียวหุยคุมออกไปจากประตูด่านม้าเฉียวเห็นเตียวหุยออกมาก็ดีใจจึงโบกธงเรียกทหารให้ถอยมาเตียวหุยเห็นดังนั้นก็ขับม้าขึ้นไปหน้าทหารเตียวหุยเห็นดังนั้นก็ขับม้าขึ้นไปหน้าทหารทั้งปวงแล้วร้องว่า ตัวกูชื่อเตียวหุยม้าเฉียวมึงรู้จักกูหรือไม่ม้าเฉียวจึงร้องว่าม้าเฉียวจึงร้องตอบว่าตัวกูเป็นเชื้อขุนนางมาหลายชั่วคนแล้วเหตุใดกูจะรู้จักมึงอันเป็นชาติชาวบ้านนอกทรพลนั้นไม่สมควร เตียวหุยได้ฟังดังนั้นก็โกรธขับม้าเข้ารบด้วยม้าเฉียวได้ร้อยเพลงก็ยังไม่แพ้ชนะกันเล่าปี่เห็นดังนั้นชมฝีมือเตียวหุยกับม้าเฉียวว่าลบพุ่งกันรวดเร็วสมเป็นทหารเสือแล้วคิดเกรงว่าเตียวหุยจะเพลียงพล้ำจึงตีม้าล่อสัญญาณขึ้นให้กลับเข้าค่ายเตียวหุยได้ยินก็ชักม้ากลับเข้ามาถอดเกราะเสียหยุดพักอยู่ประมาณครู่หนึ่งแล้วก็ใส่เกราะขึ้นม้ากลับออกไปร้องท้าทายม้าเฉียวเป็นข้อหยาบช้าม้าเฉียวได้ฟังดังนั้นก็โกรธขับม้าเข้ารบกับเตียวหุยเป็นสามารถ เล่าปี่คิดเกรงว่าเตียวหุยจะเสียทีก็ใส่เกราะขึ้นม้าออกไปยืนอยู่หน้าทหารเห็นเตียวหุยกับม้าเฉียวรบกันอยู่ประมาณร้อยเพลงจึงตีม้าล่อขึ้นเตียวหุยก็กลับมาหาเล่าปี่เล่าปี่จึงว่าพี่เกรงอยู่ว่าเจ้าจะเหนื่อยนักจึงตีม้าล่อเรียกให้กลับมาหวังจะพาเจ้าเข้าไปหยุดอยู่ในค่ายเตียวหุยจึงว่าข้าพเจ้าได้ออกปากอาสาจะทำการให้มีชัยชนะแก่ม้าเฉียวบัดนี้ยังไม่แพ้ชนะกันครั้นจะหยุดอยู่ก็ป่วยการไปแล้วเตียวหุยขบฟันคำรามจะออกไปรบกับม้าเฉียวเล่าปี่เห็นดังนั้นจึงห้ามเตียวหุยว่า เวลาวันนี้ก็เย็นแล้วจงเข้าไปหยุดอยู่ให้สบายก่อนเถิดพรุ่งนี้จึงค่อยออกรบต่อไป เตียวหุยจึงว่าข้าพเจ้าไม่เข้าไปแล้วถ้าท่านเห็นพลบค่ำก็ให้จุดเพลิงขึ้นข้าพเจ้าจะออกไปรบกับม้าเฉียวกว่าจะได้ชัยชนะขณะเมื่อเล่าปี่ตีม้าล่อเรียกเตียวหุยถอยไปนั้นฝ่ายม้าเฉียวก็กลับคืนมาณค่ายคิดแค้นเตียวหุยอยู่เป็นอันมากจึงใส่เกราะและเอาม้าตัวอื่นมาผูกแล้วขึ้นขี่ม้าพาทหารไปถึงหน้าด่านจึงร้องด้วยกำลังโทโสว่าเวลาค่ำวันนี้เตียวหุยจงเร่งออกมาลบกับกู เตียวหุยได้ฟังดังนั้นก็โกรธจึงเปลี่ยนเอาม้าเล่าปี่มาขี่แล้วพาทหารออกไปร้องว่าเวลาค่ำวันนี้แม้กูไม่จับม้าเฉียวได้กูไม่กลับเข้าด่านเลยม้าเฉียวจึงร้องตอบว่าแม้เวลาวันนี้ถ้ากูไม่มีชัยชนะแก่มึงกูก็หากลับไปค่ายไม่ ในขณะนั้นทหารทั้งสองฝ่ายจุดคบเพลิงขึ้นสว่างดังกลางวันม้าเฉียวกับเตียวหุยลบกันได้ยี่สิบเพลงม้าเฉียวทำถอยหนีเตียวหุยขับม้าไล่ตามไปพลางคิดว่าม้าเฉียวยังไม่ได้เพลียงพล้ำชักม้าหนีไปดังนี้เห็นจะทำกลอุบายสิ่งใดเป็นมั่นคงเตียวหุยคิดอ่านป้องกันตัวอยู่ ม้าเฉียวเห็นเตียวหุยไล่เข้ามาใกล้จึงเอาตะบองเหลี่ยมเหวี่ยงเอาเตียวหุยเตียวหุยเอาทวนปัดเสียได้แล้วทำชักม้าถอยหนีม้าเฉียวขับม้าไล่ตามไปเตียวหุยจึงกลับหน้ามาขึ้นเกาทันยิงม้าเฉียวม้าเฉียวก็เอาทวนปัดลูกเกาทันเสียได้ พอเวลาสองยามเศษม้าเฉียวกลับมายังที่ประชุมทหาร เตียวหุยก็กลับไปหาเล่าปี่ยังหน้าด่าน เล่าปี่จึงขับม้าขึ้นไปหน้าทหารทั้งปวงแล้วร้องประกาศหวังจะเอาน้ำใจม้าเฉียวว่าเวลาก็ดึกดื่นถึงเพียงนี้แล้วท่านจงกลับไปหยุดพักณค่ายก่อนเถิดต่อรุ่งเช้าจึงมาลบกับเตียวหุย ม้าเฉียวได้ฟังก็พาทหารกลับมาค่ายเล่าปี่กับเตียวหุยก็กลับเข้าด่าน ครั้นเวลารุ่งเช้าเตียวหุยก็จัดแจงทหารจะออกไปรบม้าเฉียวพอม้าใช้มาบอกเล่าปี่ว่า บัดนี้คงเบ้งตามมาถึงแล้วเล่าปี่ได้ฟังมีความยินดีจึงออกไปรับคงเบ้งเข้ามา คงเบ้งจึงว่าอันม้าเฉียวนั้นฝีมือกล้าหาญนักแม้จะรบกับเตียวหุยชนี้อุปมาเหมือนหนึ่งเสือสองตัวสู้กันเห็นจะเพลียงข้างหนึ่งเป็นมั่นคงข้าพเจ้าจะขอคิดกลอุบายให้ม้าเฉียวเข้ามาหาท่านโดยดีเล่าปี่จึงว่าเราได้เห็นฝีมือม้าเฉียวแล้วเราก็คิดอยู่จะใคร่ได้มาไว้ด้วยซึ่งท่านว่านี้เรายินดีนักแต่ท่านจะคิดอ่านประการใดจึงจะได้ม้าเฉียวโดยดี คงเบ้งจึงว่าเตียวล่อนั้นมีน้ำใจกำเริบจะตั้งตัวขึ้นเป็นเจ้าเมืองฮันตงมีที่ปรึกษาคนหนึ่งชื่อเอียวสงและเอียวสงนั้นเป็นคนโลภเห็นแต่จะได้สิ่งของต่างๆไว้เป็นประโยชน์ของตัวขอให้ท่านจัดสิ่งของอันตการกับหนังสือให้คนลอบไปให้แก่เอียวสงให้เอียวสงให้แก่เตียวล่อเป็นใจความว่า ตัวท่านยกกองทัพมานี้จะตีเอาแต่เมืองเสฉวนหวังจะช่วยแก้แค้นซึ่งเล่าเจี้ยงให้ฆ่ามารดาเตียวล่อเสียแม้เล่าเจี้ยงเจ้าเมืองเสฉวนจะให้มาว่ากล่าวสิ่งใดแก่เตียวล่อก็อย่าเอาธุระเลยถ้าท่านได้เมืองเสฉวนแล้วจะตั้งใจบำรุงให้เตียวล่อขึ้นเป็นเจ้าเมืองฮันตงจงได้แล้วให้เตียวล่อมีหนังสือมาหาตัวม้าเฉียวกลับไปและเมื่อม้าเฉียวจะเลิกกองทัพกลับไปนั้นข้าพเจ้าจะแต่งคนให้ไปสกัดเกลี้ยกล่อมม้าเฉียวให้มาอยู่ด้วยท่านจงได้เล่าปี่ได้ฟังมีความยินดีจึงให้แต่งหนังสือตามคำของเบ้งว่าแล้วจัดเงินทองแพรอย่างดีซึ่งจะเป็นของกำนันเอียวสงนั้นให้ซุนเขียนถือหนังสือลอบลัดทางไปให้เอียวสงณเมืองฮันตง ซุนเขียนครั้นมาถึงก็เข้าไปคำนับเอียวสงแล้วบอกว่า เงินทองและสิ่งของทั้งนี้เล่าปี่ให้ข้าพเจ้านำมาให้ท่านท่านจงเห็นแก่ไมตรีช่วยเอาหนังสือนี้เข้าไปให้เตียวล่อด้วยเอียวสงเห็นสิ่งของทั้งปวงก็มีใจยินดีเพราะเป็นคนโลภจึงพาตัวซุนเขียนผู้ถือหนังสือเข้าไปคำนับเตียวล่อแล้วบอกว่าบัดนี้เล่าปี่ให้มีหนังสือเป็นทางไมตรีมาถึงท่านเตียวล่อรับเอาหนังสือมาอ่านดูครั้นแจ้งใจความแล้วจึงว่า ตัวเล่าปี่นั้นเป็นแต่นายทหารกองนอกเหตุใดจึงบังอาจล่วงว่าจะช่วยทำนุบำรุงเราให้เป็นเจ้านั้นเกินกำลังความคิดและยศศักดิ์นัก เอียวสงจึงว่าเล่าปี่นั้นเป็นนายทหารก็จริงแต่เป็นเชื้อพระวงศ์พระเจ้าเฮียนเต้พระเจ้าเฮียนเต้นับถือว่าเป็นอาแล้วเล่าปี่จะพิทูลสิ่งใด พระเจ้าเฮียนเต้ก็ชอบพระอัจฉยาศัยข้าพเจ้าเห็นว่าเล่าปี่ได้ออกปากไว้แล้วก็คงช่วยทำนุบำรุงท่านให้ขึ้นเป็นเจ้าได้เตียวล่อได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีเพราะใจกำเริบจึงให้แต่งหนังสือไปหาตัวม้าเฉียวให้กลับมา ซุนเขียนก็ลาเตียวล่อออกมาอาศัยอยู่หน้าบ้านเอียวสงหวังจะคอยฟังเนื้อความซึ่งม้าเฉียวจะกลับมาหรือไม่ ฝ่ายม้าใช้ซึ่งไปหาม้าเฉียวนั้นกลับมาบอกกับเตียวล่อว่าม้าเฉียวบอกตอบมาว่าจะขอทำการสงครามให้มีความชอบก่อนจึงจะเลิกกองทัพกลับมาเตียวล่อจึงให้ม้าใช้กลับไปหาตัวม้าเฉียวอีกถึงสองครั้งสามครั้ง ม้าเฉียวก็ว่ายืนคำอยู่เอียวสงรู้เนื้อความดังนั้นก็เข้าไปว่าแก่เตียวล่อว่าอันน้ำใจม้าเฉียวนั้นเป็นคนหากตัญญูไม่ซึ่งท่านให้หาตัวไม่ได้ยกกองทัพกลับมานั้นข้าพเจ้าเห็นว่าม้าเฉียวจะเอาใจออกหากท่านเป็นมั่นคงให้ท่านคิดอ่านระวังตัวจงดีแล้วเอียวสงก็ลาออกมา จึงแต่งคนสนิทให้ไปเที่ยวพูดจาว่ากล่าวแก่ชาวเมืองทั้งปวงว่าม้าเฉียวนั้นเอาใจออกห่างเตียวล่อแล้วคิดอ่านจะไปตีเอาเมืองเสฉวนจะตั้งตัวขึ้นเป็นเจ้าเมืองจะซ่องสุมทหารแล้วจะยกไปตีเอาเมืองฮูโตหวังจะแก้แค้นโจโฉ ซึ่งฆ่าม้าเท้งผู้เป็นบิดาเสียนั้นและกิตติศัพท์ทั้งนี้รู้เข้าไปถึงเตียวล่อ เตียวล่อนั้นไม่ได้รู้อุบายเอียวสงก็คิดเกรงว่าม้าเฉียวนั้นได้เมืองเสฉวนแล้วก็จะยกมาตีเมืองฮันตงเตียวล่อจึงให้หาเอียวสงเข้ามาปรึกษาว่าซึ่งเราให้หาม้าเฉียวไม่กลับมาและอาณาประชาราษฎรก็เลื่องลือดังนี้ท่านจะคิดประการใด เอียวสงจึงว่าม้าเฉียวไม่มานั้นท่านจงให้มีหนังสือไปคาดโทษม้าเฉียวไว้เป็นใจความสามข้อข้อหนึ่งให้ม้าเฉียวเร่งทำการลบพุ่งให้กองทัพเล่าปี่แตกไปให้จงได้ ข้อสองให้ม้าเฉียวเร่งยกไปตีเอาเมืองเสฉวนให้ได้ ข้อสามถึงมาดว่าเล่าเจี้ยงจะหนีออกจากเมืองก็ให้ม้าเฉียวเร่งติดตามจับฆ่าเสียตัดศีรษะมาให้เราจงได้และการทั้งสามข้อนี้แม้ม้าเฉียวทำได้ก็จะปูนบำเหน็จให้ถึงขนาด ถ้าขัดแต่ข้อหนึ่งก็จะฆ่าเสียแล้วให้เตียวโอยน้องท่านกับทหารไปตั้งขัดทัพอยู่ทุกด่านทั้งสี่ด่านเกลือกม้าเฉียวจะมีใจขัดแค้นจะยกมาตีเอาเมืองเรากองทัพทั้งนี้ก็จะได้ป้องกันไว้แต่ภายนอก เตียวล่อเห็นชอบด้วยก็ให้เตียวโอยจัดแจงทหารตั้งรักษาอยู่ทั้งสี่ด่านแล้วให้หนังสือคาดโทษให้ม้าใช้ถือไปถึงม้าเฉียวตามคำเอียวสงว่า ฝ่ายม้าเฉียวครั้นแจ้งในหนังสือดังนั้นจึงปรึกษากับม้าใต้ผู้น้องว่าเตียวล่อโกรธเราว่ามิเลิกกองทัพกลับไปตามหนังสือเดิมจึงคาดโทษมาให้เราทำการทั้งสามข้อนี้ให้ตลอดถ้าไม่สำเร็จจะเอาโทษเราถึงตายและการทั้งสามข้อนี้เราจะทำไปตลอดหรือจำจะเลิกทัพกลับไปเมืองฮันตงตามคำเตียวล่อจึงจะพ้นโทษม้าใต้เห็นชอบด้วยม้าเฉียวก็ยกกลับไปฝ่ายเอียวสงครั้นรู้ว่าม้าเฉียวจะเลิกทัพกลับมาก็แต่งคนให้ไปเที่ยวพูดจาแก่ชาวเมืองทั้งปวงว่าบัดนี้ม้าเฉียวคิดอ่านจะยกเข้ามาตีเอาเมืองฮันตงแล้วเกณฑ์ทหารไปตั้งขัดทัพแทรกเข้าอีกทั้งเก่าใหม่แปดด้านแล้วสั่งกำชับว่าอย่าให้ทหารม้าเฉียวแปลกปลอมเข้ามาได้ฝ่ายม้าเฉียวครั้นยกทัพกลับมาเห็นทหารเตียวล่อขัดทัพอยู่ครั้นจะเข้าไปในเมืองก็ไม่ได้จะถอยออกไปก็เกรงว่าเตียวล่อจะมีความสงสัยม้าเฉียวไม่รู้ที่จะคิดประการใดได้มีความทุกข์เป็นอันมาก ฝ่ายคงเบ้งแจ้งว่าม้าเฉียวเป็นทุกข์อยู่ดังนั้นก็มีความยินดีจึงว่าแก่เล่าปี่ว่าบัดนี้ม้าเฉียวจะเข้าไปหาเตียวล่อก็ไม่ได้ครั้นจะถอยออกมาก็เกรงว่าเตียวล่อจะมีความสงสัยม้าเฉียวนั้นสิ้นความคิดอยู่แล้วข้าพเจ้าจะขออาสาไปว่ากล่าวเกลี้ยกล่อมม้าเฉียวให้มาอยู่ด้วยท่านจงได้เล่าปี่จึงตอบว่าตัวท่านอุปมาเหมือนหนึ่งดวงใจเราซึ่งท่านจะไปเกลี้ยกล่อมม้าเฉียวนั้นเกลือกจะมีความอันตรายสิ่งใดมาเราจะได้ความเดือดร้อน ขณะเมื่อเล่าปี่คงเบ้งว่ากล่าวยังไม่ตกลงกันพอม้าใช้ถือหนังสือจูล่งมาให้เล่าปี่เล่าปี่รับเอาหนังสือมาอ่านดูเป็นใจความว่าลี่อินชาวเมืองเสฉวนรู้จักกันมาแต่ก่อนบัดนี้สมัครเข้ามาอยู่ด้วยท่านเล่าปี่ได้แจ้งในหนังสือดังนั้นก็มีความยินดีจึงให้หาตัวลี่อินเข้ามาและถามว่าเมื่อเล่าเจี้ยงจะให้รับเราเข้าไปปรึกษาการสงครามด้วยตัวท่านได้ปรามเล่าเจี้ยงไม่ให้รับเราเข้าไป บัดนี้เอาใจออกหากเล่าเจี้ยงสมัครมาอยู่ด้วยเรานั้นด้วยเหตุอันใด ลี่อินจึงบอกว่าคำโบราณกล่าวไว้ว่าธรรมดานกแม้จะทำรังอาศัย ก็ให้ดูต้นไม้อันล่มชิดจึงจะได้อยู่เป็นสุขอันหนึ่งเกิดมาเป็นชายก็ให้พึงพิเคราะห์ดูเจ้านายอันมีน้ำใจโอบอ้อมาลีจึงเข้าอยู่ด้วยจะได้มีความสุขสืบไปและตัวข้าพเจ้าเป็นบ่าวกินข้าวแดงของเล่าเจี้ยงข้าพเจ้าจึงห้ามตามสติปัญญาเพราะมีใจกตัญญูเมื่อเล่าเจี้ยงมิฟังคำแล้วข้าพเจ้าก็มีความน้อยใจครั้นจะอยู่ด้วยสืบไปก็จะพลอยเป็นอันตรายด้วยบัดนี้ข้าพเจ้าแจ้งกิตติศัพท์ว่าท่านมีใจอารีกว้างขวางบรรดาชาวเมืองเสฉวนมีใจรักใคร่ท่านเป็นอันมากอันการทั้งปวงซึ่งท่านคิดทำนั้นเห็นจะสำเร็จเป็นมั่นคงข้าพเจ้าจึงลอบหนีมาสมัครอยู่ด้วยท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ